สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน เขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก เขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณ เป็นไพ่ของเซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่สองดาบการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพง การบล็อกการติดต่อการสื่อสาร มีคนที่บล็อกกันไป มีคนที่ปิดกั้นกันไป หรือมีพลังงานไพ่การลังเลการตัดสินใจในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำ อาจที่เป็นการที่อีกใจหนึ่งก็ยังรัก อีกใจหนึ่งก็ยังรอ อีกใจหนึ่งก็อยากที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกของเรา แต่การที่จะตัดใครสักคนหนึ่งออกจากความรู้สึก มันคงยากในความรู้สึก เพราะมันยังมีความผูกพัน มันยังมีความผูกมัดในความรักในความสัมพันธ์ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นกับความรู้สึกใหม่ๆของเรานะ มีการที่เราได้โอกาสแห่งการเริ่มต้นหรือการกลับมาคิดหรือการกลับมาทบทวน The Magician เป็นพลังงานไพ่ดาวพุธ คนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจา คนที่เรียนรู้อะไรแล้ว คุณเป็นคนที่เรียนรู้เร็วไว และก็มีการที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาในตัวของเราเอง หรือการหาประสบการณ์เพิ่มขึ้นของเรานะ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟ คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ คุณเป็นคนรู้ รู้ว่าใครเข้ามาเพื่ออะไร คุณเป็นคนที่รู้พลังงานของคนรอบๆข้างของคุณนะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์แรง หรืออดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยอ่านความคิดของเขาได้ อ่านความรู้สึกของเขาได้ อ่านจิตใจลึกๆของเขาได้ หรือคุณไปจับได้ หรือการที่เราไปจับได้ในความรู้สึกของเขา หรือการที่เขาเคยโกหกกับเรา กับสิ่งที่ผ่านมาเราให้อภัยกับเขา ในสิ่งที่เขาเคยโกหกกับเรานะ มีพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้า การปิดกั้น การบล็อก การมีกำแพง การติดต่อ การสื่อสาร เป็นไพ่ของความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง หรือเป็นให้การที่เราทุ่มเทในวันนั้น การที่เราแคร์กับความรู้สึกของคนคนหนึ่งมากกว่าที่แคร์กับความรู้สึกของเรา ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่อยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเหมือนร้อนรนร้อนใจอยากกลับมาหาคุณอยากกลับมาพบเจอกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากัน เป็นไพ่ของแสงตะเกียงแห่งการนำทาง เป็นไพ่แห่งการกลับมามีสติการที่เราทำอะไรแล้ว อย่างมีสติจะสามารถผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีกับชีวิตเราไปได้ หรือการแก้ไขปัญหาอย่างมีสติและอย่างมีขั้นตอนในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีแบบแผน คุณเป็นคนที่มีแนวทางเป็นของตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่สีถ้วยความไม่ได้ดั่งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไป มันมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆก็ยอมกันไป หรือต้องยอมปล่อยกันไป มีพลังงานไพ่ Page of Wands คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกัน หรือมีคนที่ทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ คนที่ห่างไกลกัน คนที่ต่างกันโดยระยะทาง โอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆ โชคดี โอกาสดีๆ ในสิ่งที่ดีที่สุดคือความรู้สึกของเรานะ ในตอนเนี้ยชาวธาตุน้ำอาจจะมาดูแลในความรู้สึก การที่เราอยากที่จะมีอนาคตหรืออยากที่จะมีความหวัง ในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราตั้งใจ เราลงมือทำในสิ่งที่หวังโชค โชคดีกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุน้ำเป็นโชคแห่งการเริ่มต้นที่ดีนะครับ เป็นไพ่ของการที่สิ่งดีที่ในวันนั้นที่คนคนหนึ่งไม่เคยเห็นคุณค่าในวันที่เรามอบสิ่งดีๆให้มีคนที่เสียดายสิ่งดีๆ ตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาไขว่คว้าโอกาสตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมายื้อกลับมาล้างคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง เป็นพลังงานไพ่สิบถ้วยความเติมเต็ม ความเป็นครอบเป็นครัวครอบครัวอนาคตความเติมเต็มนะ เป็นไพ่ของการที่คุณกับเขาเคยมีแบบแผน หรือมีคนที่อยากกลับมาพูดคุยถึงเรื่องอนาคต วางแบบแผนด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง มีคนที่อยากกลับมาพูดคำว่า เขาขอโทษในวันนั้นที่ทำให้ความรัก ความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปนะ มีพลังงานไพ่แปดเหรียญ แปดเหรียญคือการโฟกัสถึงเรื่องการงานการเงิน เงินเก็บเงินก้อน คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการหาเงิน คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการทำงานในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน ครั้งต่อไปเมื่อคุณกลับบ้าน ความสุขที่กำลังเติมเต็ม ความสุขที่อยู่ในกับครอบครัวของเรา ความสุขที่มีคนที่เข้ามาใช้วันเวลาร่วมกับคุณนะ มีคนที่อยากเข้ามาใช้วันเวลาร่วมกับคุณ การที่ให้โอกาสกับตัวของเราเป็นครั้งที่สอง ทุกเส้นทางเดิน เราจะเลือกเส้นทางเดินที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ทางเลือก ความรู้สึกที่ปิดกั้น ความรู้สึกที่ยับยั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ มันยังเหมือนยังมีความเศร้าและความเสียใจอยู่ลึกๆของคุณ การที่ยังเสียใจอยู่ ตอนนี้มันอาจจะการที่เรากลับมาอยู่ในที่เดิมของเรา การกลับมาอยู่ในมุมของเรา การกลับมาอยู่ในแบบของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่เจอหน้าผลลัพธ์ของการกระทำนะ เป็นไพ่ของช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยว ความสุขความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ปรับเปลี่ยน คุณเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่อย่างเสมอ คุณเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย คุณเป็นคนที่เรียนรู้พฤติกรรมและการกระทำของคนที่เข้ามานะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส พลังงานไพ่สิบใบนะครับ เขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บนะ มีพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดังใจ หรือคนอดีตที่ผ่านมาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้สนใจเขาเท่าตอนที่อยู่กับคุณในวันเนี้ย ในวันเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงและโหยหาวันเก่าๆวันเดิมๆที่มันคงย้อนกลับไปไม่ได้ในอดีตที่ผ่านมานะ มีพลังงานที่การปิดกั้นของคุณ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อ่านใจคุณไม่ออก ว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม ว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหม ว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสและการเริ่มต้นกับเขาอีกหรือเปล่า มีไพ่ของการกลับมาพูด การกลับมาเริ่มต้น การกลับมาเคลียร์ใจ ในวันที่เขาคิดได้ ในวันที่เขาตื่นรู้ ในวันที่เขากลับมามีสติ ว่าใครคือคนที่แคร์เขาที่สุด ว่าใครคือคนที่เขาไว้ใจที่สุดในวันนั้น เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำให้คุณไม่ไว้ใจในตัวของเขาเอง แต่วันเนี้ยเขาจะกลับมาเริ่มต้น และทำในสิ่งที่เป็นปัจจุบันที่เป็นอนาคตและเป็นอดีตที่คุณกับเขาได้มีความทรงจำด้วยกัน มีพลังงานไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันพฤษภมกรคนที่เกิดวันพุธนะครับ ขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ มีไพ่ Page of Cups นะ คนที่อายุแตกต่างกว่ากันหรือโอกาสที่มันน้อยเหลือเกิน ความรู้สึกที่มันน้อยใจกับอดีตที่ผ่านมา มันยังมีความรู้สึกที่ยังน้อยใจอยู่นะ ว่าทำไมเราทำเพื่อเขาขนาดนี้ แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราเคยทำ แต่ในวันที่ห่างไกลกันหรือในวันที่จบกันไป มีคนที่คิดถึงสิ่งดีๆที่ในวันนั้น ที่เขาไม่ได้ไขว่คว้าสิ่งที่ดีที่สุด การวนกลับ การหวนคืนความไม่แน่นอน ความไม่แน่ใจ การลังเลนะ เป็นไพ่แห่งการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่รู้สึกถึงความไม่แน่นอนหรือความพยายามประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมา เป็นฝ่ายคุณที่พยายามทำมามากพอนะ มีพลังงานไพ่สิบ สิบ สิบดาบนะครับ เป็นไพ่ของความเจ็บปวด เหนื่อยและกับความพยายาม เหมือนกับการที่คุณปลดปล่อยกับความทุกข์ความเศร้า ความเจ็บปวดออกไปของคนอดีตที่ผ่านมา การเปิดโอกาสให้กับตัวของเราเองนะ มีพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบ หรือต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเงียบ แต่มันมีพลังงานไพ่ความคิดถึงกันอยู่ มันเหมือนกับการที่ต่างฝ่ายต่างนิ่งกันไป ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดอะไรอยู่ แต่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าเขากำลังเป็นยังไงบ้าง เพราะคุณรู้ทุกๆอย่างกับนิสัยใจคอของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Magician มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบ ความจริง ความชัดเจน ความลับไม่มีในโลก ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะ มีพลังงานไพ่ หกเหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลความเอาใจใส่เหมือนเป็นฝ่ายเราที่ทุ่มเทให้กับเขาอยู่ฝ่ายเดียว ทุ่มเทเท่าไหร่คนคนหนึ่งกลับไม่เคยเห็นคุณค่าในวันนั้น ในวันที่เราอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ support เขาเกื้อกูลเขาและเกื้อหนุนเขาในวันนั้นนะมีพลังงานไพ่การที่หรือการกลับมาขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินของคนอดีตที่ผ่านมาของคุณมีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การรอคอยการเฝ้ารอ วันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร วันพรุ่งนี้มีความเสี่ยงเสมอ ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่ แต่คุณเป็นคนที่มีแบบแผน คุณเป็นคนที่มีสติในทุกๆก้าวของคุณ คุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง คุณเป็นคนที่เรียนอยู่ตลอดเวลาของคุณนะ เป็นไพ่แห่งการที่ในวันหนึ่งที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะปล่อยในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่รอคอยโอกาสจากคุณอยู่ หรือเขารอคอยโอกาส หรือเขารอคอยจังหวะที่ได้พบเจอกัน ที่ได้กลับมาเริ่มต้นสิ่งดีๆด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดี รู้ค่าในวันเวลาที่สายเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันนะมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยความฝัน ความหวัง มีพลังงานไพ่การที่เขาอยากกลับมาร่วมความฝัน เขาอยากกลับมาร่วมความหวังกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไพ่ของการที่ทางเลือกและโอกาส คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่คนที่มีตัวเลือกเยอะ ตัวเลือกมากก็ได้ หรือการที่เขามีตัวเลือกเยอะทางเลือกเยอะทางเลือกมาก ในวันที่เขาไปแล้วไปเรียนรู้มา ไม่มีใครที่เหมือนคุณนะ มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย ความเอาใจใส่ ความดูแล ความเอาใจใส่ในทุกๆอย่างนะ ในคนรอบข้างก็ได้นะ หรือความเอาใจใส่ที่คุณมีให้กับเขา ในวันนั้นน่ะเป็นฝ่ายคุณที่มอบหัวใจให้กับเขาในทุกๆอย่าง แต่ในวันที่เราขอหัวใจของเราคืนมา เรากลับมานิ่งขึ้นหัวใจที่เราเจ็บปวด หัวใจที่เรา ที่เขาไม่แคร์กับเราในวันนั้น หรือการที่ในวันเนี้ยมีคนที่แคร์กับความรู้สึกของคุณแล้วมีพลังงานไพ่การ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น แสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์หรือคนอดีตของคุณ อาจจะพายเรือผ่านคลื่นลมผ่านอุปสรรค หรือเขามีอุปสรรคปัญหาในตอนนี้ ในวันเนี้ยที่เขาไม่มีคุณมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาถาโถมของเขานะ มีไพ่ของ Victory เขาอยากกลับมาเดินในเส้นทางเดินที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งในเส้นทางเดินที่คุณกับเขาวางแบบแผนกว่าจะถึงเป้าหมาย มันต้องใช้เวลานะความทุ่มเท การความเสมอต้นความเสมอปลายของคนคนหนึ่ง หรือเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดิน เขาอยากมีคุณในทุกสตอรี่ทุกเรื่องราวที่มีคุณในการเคียงข้างและการอยู่ด้วยกันก้าวเหรียญคุณอาจจะคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะในวันที่เราเจ็บในวันที่เราเสียใจ เขากลับไม่แคร์ในวันที่เรานิ่งในวันที่เราอยู่ได้ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวคุณเองโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ ความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองนะเป็นพลังงานไพ่ในแปดเหรียญนั่นคือการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่ออนาคต การสร้างรากฐานแห่งอนาคตให้กับตัวของเราเองดีไฮพิเทศความหงุดหงิด ความว้าวุ่นความกังวลใจ มีคนหงุดหงิด มีคนว้าวุ่น มีคนกังวลใจ มีคนที่กำลังคิดถึงคุณมากในตอนนี้ หรือเขาปกปิดกับความเจ็บปวดกับความเสียใจ ไว้ในลึกสุดใจของเขา ว่าตอนเนี้ยเขารักคุณมาก เขาอยากมาหาคุณ เขาอยากพบเจอคุณสามถ้วยเป็นพลังงานไพ่ Third Party หรือเขาไปพบเจอคนที่กินเที่ยวดื่มเล่น วางผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณ คุณเป็นคนที่วางแบบแผนการช่วยเหลืออนาคต ในเรื่องการเงินด้วยกันมีเงินเก็บด้วยกันมีเงินก้อนร่วมกันนะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะอ่ะขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ เขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่พูดไม่จริงพูดโกหกทำอะไรหลังกับคุณไป นิสัยเขาอาจจะเป็นนิสัยที่เป็นคนที่หวาดระแวงกับคำพูดคำจาของเขา หรือตอนนี้เขาหวาดระแวงกับคนที่กลัวที่คนอื่นจะรู้แต่ความลับมันไม่มี มีคนที่รู้ในความลับของเขาอยู่นะ มีพลังงานไพ่การปิดกั้น การมีกำแพง หรือเป็นฝ่ายเขาที่แอบสืบแอบส่องแอบมองคุณ กลัวคุณจะมีคนอื่นไป เหมือนเขาก็หวาดระแวงนะ แอบหึงอยู่ลึกๆของเขานะ มีพลังงานไพ่การปิดกั้น การมีกำแพง การลังเล การตัดสินใจ ในตอนนี้เหมือนเหมือนกับการที่เขาอาจที่กำลังตัดสินใจว่ากลับมาง้อแล้วคุณจะให้โอกาสกับเขาหรือเปล่า หรือตอนเนี้ยเขาอาจจะพยายามที่จะตัดใจจากคุณ เพราะกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณผิดไว้มากเหลือเกิน กับสิ่งที่ผ่านมา ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่พยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ ก็รู้สึกรักคุณมากกว่าเดิม ในวันที่คุณดูแลแพ้ใจของคนคนหนึ่งที่รักเขามากที่สุด ในวันเนี้ยเขารู้แล้วว่าใครคือคนที่รักเขามากที่สุด ใครคือคนที่แคร์เขามากที่สุด ใครคือคนที่พร้อมที่จะไปในอนาคตร่วมกัน การที่อยู่ด้วยกันอาจจะมีการที่ทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง การยอมลงให้กัน การพูดคุยกัน การใช้ความรู้สึกที่คุยกับอีกฝ่ายหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่การติดต่อ การสื่อสาร การพูด การคุย การเคลียร์ใจ หรือการอ่าน คุณเคยเรียนรู้กับเขาหมดแล้ว เหมือนเหมือนกับการที่เราอ่านหนังสือแล้ว มาแล้วในสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับเรา แต่ตอนเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาเป็น เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานการติดต่อสามไม้เท้าการเฝ้ารอการรอคอยเหมือนอนาคตที่ร่วมกันความหวังความฝันเหมือนคุณกำลังจากเข้าไปในตอนเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนกับการที่ในวันที่คุณจากในวันที่คุณถอยในวันที่คุณห่างจากเขาไปทำให้คนคนหนึ่งที่รู้สึกถึงความโดดเดี่ยวรู้สึกถึงความอ้างว้างรู้สึกถึงความที่มีคุณที่เคยเป็นคนที่ร่วมแบบร่วมแผนด้วยกันในวันนี้ไม่เหลือคุณอีกแล้วเขารู้ว่าการภาครักในตอนนี้เป็นเช่นไรเก้าเหรียญเป็นพลังงานไพ่ความสดใสคุณอยู่ในที่เดิมของคุณคุณอยู่ในมุมของคุณคุณอยู่ในแบบของคุณนะชาวธาตุน้ำเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองเป็นคนที่มีความอ่อนโยนในตัวของคุณแต่ในภายนอกคุณอาจจะปกปิดกับความอ่อนแอไว้ภายในแต่คุณแสดงความเข้มแข็งที่เป็นตัวตนของคุณออกมานะมีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญมีพลังงานไพ่ Eight of Cup Eight of Cup คือการเริ่มต้นความรักหรือเป็นฝ่ายเขาที่ตั้งหน้าตั้งตารอโอกาสจากคุณในตอนนี้เขาอยากส่งข้อความมาหาคุณแล้วให้คุณตอบกับเขาหน่อยให้เขารู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่คุณยังแคร์เขาอยู่คุณยังรักเขาอยู่มากไหมนะคุณจะเป็นคนที่ถามหัวใจของคุณว่าคุณยังรักเขาอยู่ว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมนะแต่ตอนนี้คุณจะดูถึงความร้อนรนความร้อนใจของคนคนหนึ่งที่กลับมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าเขาจะกลับเข้ามาแล้วพูดอะไรกับคุณนะมีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารคิดได้ในวันเวลาที่ห่างไกลกันในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่คิดทบทวนมันเหมือนเขาตกผลึกในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ผิดไว้เยอะผิดไว้มากในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าเส้นทางเดินอันเหน็บหนาวที่ไม่มีคุณที่เดินในเส้นทางร่วมในเส้นทางเดินกับเขาในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจมากนะมีพลังงานไพ่ความเติมเต็มความเป็นครอบครัว Two of Cup ความผูกพันใจที่ผูกมัดจิตที่ผูกพันคุณกับเขายังมีจิตเดียวกันอยู่คุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันอยู่หรือมีคนที่มีหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะรวมเป็นหนึ่งเดียวเขาอยากมีความรู้สึกแบบนี้อีกครั้งหนึ่งความเข้าใจความห่วงใยความดูแลและเอาใจใส่ของคุณนะเขาอยากกลับมาเป็นครอบเป็นครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือการที่มีการเริ่มต้นเขาอยากให้คุณเห็นในความรู้สึกของเขาเขายังอยู่มีคุณอยู่เต็มหัวใจของเขาในตอนนี้นะอ่ะขอดูพลังงานไพ่ใน ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มีไพ่ของ Knight of Cup Knight of Cup เป็นพลังงานไพ่อัศวินถือถ้วย อัศวินที่ขี่ม้าขาวนะ เป็นไพ่แห่งการที่มีกัลยาณมิตรคนที่เข้ามาคอยเกื้อกูล คอยเกื้อหนุน หรือเขาอยากกลับมาขอโอกาส การง้อขอคืนดีมีพลังงานไพ่แปดเหรียญ การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะ มีพลังงานไพ่ The Hermit มีไพ่ของสามดาบ สามดาบความเจ็บปวด เขาก็เจ็บปวดนะกับสิ่งที่เขาพูดจาไม่ดีกับคุณ หรือทำพฤติกรรมไม่ดีกับคุณในวันนั้น เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวด เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บเจ็บใจในความรู้สึกของเขาว่าเขาทำลงไปทำไม บางครั้งบางคราคนเรามันมีอารมณ์ชั่ววูบชั่วครั้งชั่วคราว มันอาจจะเป็นอารมณ์ในชั่ววูบชั่วคราวของเขาในวันที่เขากลับมาคิดในวันที่เขากลับมาตื่นรู้ ตอนเนี้ยมันเหมือน The Hanged Man เขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้ เขายังเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้ เขาอยากพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาแห่งสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว หรือเขากำลังฝากความคิดถึงมากับสายลม ช่วยพัดพามาหาคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากในตอนนี้ เขาอยากพบเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากทำเพื่อคุณ กับคนที่ดีสำหรับเขา กับหัวใจดวงนั้นที่ไม่เคยแคร์ในวันนั้น กลับมาเห็นค่าในวันนี้ เขาอยากจะทำให้ความรู้สึกของคุณที่เจ็บปวดกลับมาเป็นเหมือนเดิม Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ คุณเป็นคนที่รักใครยากนะ คุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้ว คุณพร้อมที่จะดูแลเขา คุณพร้อมที่จะห่วงใยเขา คุณพร้อมที่จะทำเพื่อเขาในทุกๆอย่างนะ มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบ ความจริงความชัดเจน The Magician เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ หรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่ เรียนรู้สิ่งต่างๆมา มีข้อเปรียบเทียบ มีข้อชั่งใจในความคิดของเขา ว่าใครคือคนที่พร้อมที่จะเป็นครอบครัวกัน พร้อมที่จะสร้างอนาคตด้วยกันนะ เป็นไพ่การติดต่อ The Star ชาวกุมภ์เป็นพลังงานไพ่ดาวอาทิตย์ คนที่มีความอบอุ่นในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว ทุกคนรอบๆข้างของคุณจะมีรอยยิ้ม จะมีความอบอุ่น จะมีพลังงานไพ่ความสุขที่เข้ามานะ มีพลังงานไพ่การติดต่อ การสื่อสารความจริงความชัดเจน หรือเขาอยากกลับมาเริ่มต้น เขาอยากให้คุณศรัทธาในตัวเขาเอง หรือเขาขอพรอะไรไว้หรือเปล่านะ ในตอนนี้เขาอาจจะขอพรกับดวงดาว ให้ดาวนำพา ให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันในตอนนี้นะ มันเหมือนกับการที่แหงนมองไปบนฟ้าไกล ไม่มีคุณที่อยู่เคียงข้างเขาในค่ำคืนที่ อ้างว้างในตอนนี้ของเขานะ เขาอยากกลับมาเคลียร์ใจ แล้วกลับมาคนมีอีโก้ลดอีโก้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เจ็บปวดอยู่นะ อ่า มีไพ่ของ Knight of Cups เป็นไพ่ของการคืนดี เขาอยากวิงวอนหรืออ้อนวอน หรือขอร้องคุณ ให้คุณให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะ โอกาสที่ มีไว้ให้คนเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับ อ่า ขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำนะครับให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก มีไพ่ของหกเหรียญนะ คนที่รักกันเขาจะแคร์กันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่มันจะไม่มีคำว่าใครเป็นผู้นำหรือการที่ไม่มีใครที่ ไอ้นี่กว่ากันเนาะอาจจะเป็นการที่ในวันที่เขากลับมาเหมือนความเท่าเทียมเหมือนความเอาใจใส่เหมือนความเท่าเทียมซึ่งกันและกันดีแฮงแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกมันเหมือนเขาเป็นฝ่ายที่กำลังรอคอยการแก้ไขปม กับคำมั่นคำสัญญาหรือความรู้สึกในตอนนี้ของเขาอ่ะมันช่างทุกข์ทรมานใจเหลือเกินนะในวันที่ห่างกันไปทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดทำให้เขารู้สึกผิดทำให้เขารู้สึกสำนึกในจิตใจของเขาว่ากับสิ่งที่ทำมาเนี่ยเป็นฝ่ายเขาที่สำนึกผิดแล้วนะกับความเจ็บปวดในวันที่ห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งรู้ใจตัวเองแล้วว่า เขารักคุณมากแค่ไหนเขาแคร์คุณมากแค่ไหนเขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งในตอนเนี้ยเขาอาจจะได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดแห่งผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้ในตอนนี้แล้วพบเจอใครใครคนนั้นก็อาจจะไม่ได้จริงใจกับเขาไม่เหมือนตอนที่อยู่คุณนะหวังผลประโยชน์ในเรื่องการเงินหรือในตอนนี้เขามีปัญหาในเรื่องการเงินหรือเปล่ามีไพ่ของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกความหวาดระแวงการที่เคยทำผิดแล้วมันอาจจะเป็นการที่เหมือนเดิมไม่ได้นะมันยังมีความหวาดหวั่นหรือว่าความหวาดระแวงกับการกระทำของเขาเราไม่อยากที่จะเสียใจอีกเราไม่อยากที่จะผิดหวังอีกแล้วนะมีไพ่ของหกถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆหรือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดยังมีผลวิบากกรรมร่วมกันที่ยังต้องโคจรมาเจอกันในวันนี้เขารู้แล้วว่าความพลัดพรากมีพบมีเจอมีจากมีลามีทุกข์มีเศร้ามีเสียใจมีสมหวังมีสุขเขาอยากกลับมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขารู้แล้วว่าความพลัดพรากกับคนที่เขารักเป็นเช่นไรในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขาคิดได้หรือเขาอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณให้โอกาสให้คุณเปิดโอกาสหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรานะครับของชาวธาตุน้ำนะหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ